ครับผมสวัสดีครับมาครับย่างใส่พี่น้องเสียห้องไห้กับเนื้อ ต้มกันครับผมค่อยมาย่างใส่ กับเนื้อครับผม บ่ได้ทายตอนมากเลยแต่ว่าใส่ใบกูดน้ำพี่น้องใบกูดกระเทียมแล้วก็ พริกไทยดำครับผมตำใส่เลย หอมๆแล้วก็สิมาก้อยครับผมซอยเรียบร้อยแล้ว จะเป็นเสียห้องไห้ครับผมกับเนื้อแดงๆงามๆสามสิบกีบครับผม อืม เจียวเขาก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเจียวขมๆข้าวเหนียวหนึ่งเลี้ยวหั่น นี่ครับผักเดี๋ยวมาปรุงก้อยเลยพี่น้องแช่เย็นไว้อยู่พุ่น นะครับ ผงนัว ใส่ละละน้อยหนึ่งก็เลยใส่อีก แล้วก็พริกครับผม พริกนี่น้อยหนึ่งกันแบ่งไว้ให้ทำแม่เราออกมาเล่น ข้าวคั่วครับ น้ำปลาเพียกับบี้นี่ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กับมาเกียใส่เรียบร้อยอยู่ในนี้แล้ว ถั่วเจ้าเก่าครับผม
มือไม่ต้องตำละ มันไม่ก่อน
ตัวนี้บ่เผ็ดแห้งครับเดี๋ยวค่อยสิมาใส่พริกเตะผักเฮาครบเลย
เอาไปเบิร์ดแล้ว
หอมเปรี้ยก็มีพี่น้อง
อร่อย มะเขา
เอาถ้วยมาขัวนะ
ไม่เข้าพวก อะไรไม่เข้าพวก
แล้วนี่มาขัว
เข็มเลย อืม
แบ่งไว้ให้เราก่อนก็บ่เผ็ด
เออ มันขึ้นแบบ
นี่ครับผม หน้าตาหน้าตาก้อย แซ่บ นะครับเตเป็นเนื้อพี่น้อง หนักหอมๆเลยหอมแบบกูดน้ำ นี่เดี๋ยวมาซอยไปเรื่อยๆครับ ในที่เด็ดเนื้อเสือสะดุ้งไฟ ย่างพวกนั้นก่อนครับเพื่อเอาพวกนี้ใส่เบิ่งดีละอืม เกลือเจียวข้าวเหนียว ร้อนๆเลย เฮ้ย นี่ครับที่เด็ดคือใส่ย่างพี่น้องต้มแล้วก็มาย่าง ที่กรอบนอกนุ่มในครับผม เรื่องที่เรา ใส่อ่อนครับผม แล้วผมก็เปิดน้ำทางออกอยู่ <laughs> แต่ว่าใส่อ่อนก็ได้ นี่ มาหอมๆ แล้วก็เอาเบียร์มาเก็บจักหน่อยกัน แต่เราไม่ให้นะเบียร์ หอมอีดีใส่ มาซอยไปเรื่อยๆครับ นะครับ
อุ้ย
ขนาดเด้อคุณจุเฮาข้าวเหนียวครับผม ผักลาบก้อย นี่ครับ กุ้งทอด มาครับแซ่บๆนี่กัน ครับแซ่บๆเปลี่ยนราคาใหม่พี่น้อง
ขอเลยนะ เอาเขาไปนั่งสนใจ มานั่งพี่
เหนียวหน่อยครับ
อยากให้เข้ากล้อง
เนาะ นะครับ ใส่ หนุ่มด้วยครับ
ที่มานั่งนี้
หืม กินยาครับ นอนทำหน้าไปเลย
เอาหัวก่อน
อืม
ขมบ่
อืม เอาอยู่ ก่อน อืม
จำไม่ได้
มาสองแบบพ่อแล้ว
ของเขาบ่
ส่งของให้หมอง่ายนี่เป็นอันเนาะ เนี่ย ปากว่ามีมันมีแต่สามสิบกีบกับเสียหอ อืม
โอ้ย
เรื่องนางทางมันบ่ได้กินบ่เดียว
อืม คือ
อืม อืม เลือกคนให้บ่เดียว เนาะ อย่าหาเงินมากินน้ำปลามัน
บ่กินแอปเปิลไม่กิน
เพื่อเขาคนจับให้
อืม
เออเจ็บเออพี่เต้นหน่อยมากินข้าวแล้ว
พี่หนุ่มไปใส่
ไม่หอม
ตามมาสักเลย ตกแล้วตกแล้ว ครับ มาสัตว์
พ่อบ่ใส่มัน
ฮะ อืมต้มก่อนนะ หนุ่มดีอยู่แล้ว
เป็นหยังหืม
อืม อืม เอาวะ อืม เนี่ย ได้แล้วบ่ เดี๋ยวเริ่มซึมแล้ว อืม อืม อืม
พี่มาพี่ นี่นี่ เร็ว
ไป
อืม ปึ๊บ อืมเริ่มซ้ำนี่ก็ได้ อืม เริ่มแข็งแล้วเนาะ
คืออยู่ข้างในว่าท่านสุก สุกอยู่บ่
มันหนาบ่แป้งมันหนาบ่
เดี๋ยวมันหนา
ออกเบอร์เหรอ
หืม นั่งอยู่ตรงนี้มากวาดขามทางเนาะ หืม เออพี่น้องเนี่ย เพราะในนี้ครับคลิปนี้ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำแซ่บเนียน